โอ้ยเอาไปมากก็ได้ยิน
พาชมสวนจอมนะจ้า
สวนหย่อม
สวนหย่อมค่ะ
สวนหย่อมนี่เด้ ก็ออกมาเนาะ
อันนี้
บ่ออกมาแม่ต้นมันงามๆแม่บ่ออกมาแม่
พื้นที่ น้อยๆเด้อค่ะกับปลูกผักได้ นี่ค่ะ อันนี้บอนอหย่างบอนหูช้าง บอนงูจงอางเด้อค่ะ อันนี้ ดินบ่หลายปานใดอันนี้ต้นมะละกอค่ะ มีอีกพันธุ์หนึ่งค่ะบอน อันนี้เกิดขึ้นเองนะคะเป็นสีแดงๆตรงกลาง จำพันธุ์บ่ได้ค่ะ <laughs> อันนี้สา
ตาน้อยปากแป้
วน้อยปะแป้งนะคะ คุณยายปลูกไว้เด้อค่ะ ใส่กระถางไว้ มีคนมาขอไปปลูกหลายอยู่ดอกนอกำลังเกิดเด้อค่ะนี่
อันนี้ยังบ่รู้ต้นมัน
อันนี้อีหยังงูนี่
นั่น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 
เดี๋ยวไปเบื้องตรงนี้ค่ะ
เอาออกมาทีนะ นี่
เดี๋ยวยกได้บ่
ได้บ่
นี่อันนี้
ยกได้อยู่นะ
เดี๋ยวเบิ่งจะยกให้อันนี้พื้นที่น้อยๆนะคะปลูกได้
นี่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 นะนะ
อ๋อนี่
นี่
อันนี้ก็สวยค่ะ
นี่
สวยอยู่นี่นะต้นนี้นะสีชมพูนี่งามอยู่
นี่เห็นไหม
อันนี้เจ้าแม่กวนอิม พันธุ์เจ้าแม่กวนอิม พันธุ์เจ้าแม่กวนอิม
ดูสิ
แม่นบ่ งามอยู่เด้อล่ะสีชมพูเลย สีสวยนะคะ นี่ อยู่บ้านโพนะคะอยู่จังหวัดอุดรธานี
นี่แหละ ตัวนี้เนี่ย
ตัวนี้ก็สวยค่ะ
สวยค่ะ
อันนี้
โอ้ยดอกมัน
อีหยังเนาะ
ยังก็
โอ้สีขาว
นกขุมนกขุมนี่แหละ
บ่แม่นจำนึกชื่ออยู่มังหัน โอ้ย ดันลืมเนาะ งามอยู่ค่ะผู้ใดนึกได้คอมเมนต์ให้แหน่เด้อค่ะ อีหยังเนาะเมื่อกี้มันติดอ่างอยู่นะเว้าอยู่นะมื้อเช้านี่นะ
ยังก็
ติดป้ายไว้แน่ แต่ว่ามันเป็นนอดีดีเกิดดีเบิ่งแน่นอ
มึงแน่เป็นมันงามเนาะ
ขึ้นแล้วเนี่ยนอหนึงนี่ขึ้นค่ะมาแบ่งเอาไปปลูกเด้อค่ะนี่
เห็นบ่คุณ งามอีหยัง นกกระทาอีหยังนี่ล่ะ
อีหยังเนาะโอรสหรืออีหยังจักอย่าง
เอาให้อีหยังเบิ่งอีหยังเขาสิรู้ว่า
มื้อเช้านางข้อยจำได้อยู่
นั่นล่ะ
ข้อยเว้าอีหยังวะ โอ้เนาะลืมซะแหม สวยมากค่ะท่านผู้ชม สีขาวแบบบ่มีสีเขียวเลยเด้มีแค่ใบเดียวนี่ อันนี้แค่อยู่ในร่มเนี่ยปลูกง่ายๆนะคะ บ้านของยายเด้อค่ะ ของคุณแม่ไม้ เพิ่นก็ขายของอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ เพิ่นก็ปลูกสวนหย่อมไว้มีบักมะละกอ
ขายของซ้ำ
ขายของชำไปนำเนี่ย อันนี้ภาคอีสานบ้านเราเด้อค่ะ พื้นที่น้อยๆก็ปลูกได้เด้อค่ะ เนี่ยอายุเพิ่นก็หลาย <laughs> บ่แต่ว่าทันได้แก่เด้อค่ะ
อืม
แต่ว่าก็ปลูกผักไว้ข้างๆบ้านนี่นะคะ มีบอนสายพันธุ์ หลายอย่างอยู่ ผักกิน ผักชี
สีลาว
อีเหนา
อีหยังก็อีเหนา
อีเหนา จำชื่อได้แล้วอีเหนา
เออ
เนี่ยอีเหนา ลายสีขาวงามคัก ถ้าเป็นคนอื่นปลูกมันสิมีสีเขียว
อ๋อ
แสดงว่าพันธุ์นี้มันดีเดะนี่
แม่นบ่
อันนี้เจ้าแม่กวนอิมนี่ คนก็อยากปลูกอยู่เดะนี่
อืม
สีชมพูเห็นบ่งามคัก แม่นั่นสาวน้อยปะแป้งจำได้แล้ว
สวยมาก
แต่ว่ามันก็เขียวดีเดะล่ะถ้าเป็นคนอื่นมันสิเหี่ยวๆบ่งาม
อืม อืม
แสดงว่าดิน
มันตายเบิดแล้วของอีแหงน่ะ พาพี่
แสดงว่าดินนี่ดีเดะนี่ เนี่ยบักอิหยังบักเขือเล่ก็เกิดแล้วนี่
เดี๋ยวเบิ่ง
เนี่ยมีดอก
ต้นพรรษา
อันนี้ต้นนี้เว้าบ่ได้
<laughs>
เนี่ยพื้นที่น้อยๆเด้อค่ะ ปลูกได้ตรงตะไคร้นี่ร้านค้าชำเนี่ยขายของชำได้ นะคะร้าน เนี่ยพื้นที่น้อยๆก็ปลูก ขายของชำนำหมู่บ้านค่ะ อันนี้บ้านของยายเด้อค่ะ น้ำแข็งก็มีเด้อ มื้อนี้ก็ถ่ายทอดสดเนาะสำหรับภาคอีสานบ้านเราเด้อค่ะ แดดๆแบบนี้เนาะนี่ บรรยากาศดีอยู่ค่ะ ฝากติดตามคลิป แหน่เด้อจ้า ฝากกดติดตามคอมเมนต์เข้ามาเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ขอบรรยายคลิป เพียงเท่านี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ